วันนี้เราก็ได้ออกหาเงินกันอีกแล้วครับ โดยใช้ Transformer Turbo Jet หนึ่งกระบอกสูบเทอร์โบ ระบบ อินเตอร์คูลเลอร์ ดู ใช้โครงสร้างไทเทเนียมทำจากยานอวกาศครับผม มันถึงอยู่ได้ทุกวันนี้ แข็งแรงทนทาน ยางทำจากยางพาราชั้นดี มิชลินยังต้องอายครับผม แม็กเราหล่อมาจากยูเรเนียมชั้นดี ไม่มีการแตกครับผม ดูโครงสร้าง มีน้ำมันที่มันไหลออกมาเพื่อควบคุมไม่ให้สนิมกินครับผม ระบบแน่นอนมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันสอง รับประกันครับผม กระบะทำจากไม้มีมูลค่าอย่างดี พยุงยังต้องอายพระเจิมมาค่าพันปีครับผม ดู Transformer วัน ที่เราจะเอาออกไปหาสตางค์กันวันนี้ แล้ววันนี้เราก็จะหาสตางค์กันทั้งวันครับ โดยที่จะมีผมแล้วก็แม่บ้านผมควบคุมการดูแลอย่างมาตรฐาน แน่นอนจริงๆครับผม น้ำเรานี่ดูดจากบาดาลที่ขุดด้วยความลึก สิบห้า เมตรครับ และกลั่นกรองจากแหนหูหนูชั้นดี ยิ่งกว่าเครื่องกรองที่ว่าแพงยังต้องแพ้บ่อผมครับผม น้ำชั้นดี ถ้ารดต้นไม้รับประกันได้เลย ใบเขียวขจีแตกงามดูตัวอย่างได้ เขียวสดชื่น นี่แหละครับ การรดน้ำของผมวันนี้ มันต้องดำเนินการไปด้วยดี และประสบผลสำเร็จ เย็นมาเราก็รับสตางค์ครับผม